สวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ คอตึงนะคะ กรอบหน้าด้านล่างกระชับนะคะ ที่โรงพยาบาล W คือด้วยวัย หกสิบ ปีแล้วเนาะเลขหกแล้วปัญหามันมาแน่นอนนะคะ แล้วก็มันตอกย้ำปัญหาที่มีก็ตอนที่แม่อ้วนลดน้ำหนัก ลดไปประมาณ สิบห้า สิบหก กิโลเลย เพราะฉะนั้นคอมันก็จะแบบเหี่ยวย่นเหนียงยาน ใช้คำนี้เลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนด้วยอายุแล้วก็ด้วยการลดน้ำหนัก ใช่ไหมมันก็จะเป็นไปตามวัยนั่นแหละ บอกเลยว่าโอ้โหดูหลายที่ดูเมืองนอกนะคะ ดู รีวิว แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลกับคนที่ไปแก้ปัญหาด้วยวิธีเดียวกันมานะคะ สรุปแล้วนะคะ คือการแก้ปัญหาก็คือต้องตัดเหนียงแล้วก็กระชับหน้าช่วงล่าง พอเรารู้ว่าโจทย์มันคือแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำยังไง ที่จะต้องหาที่ที่ ทำออกมาแล้วสวยเป็นธรรมชาติที่สุด ข้อกังขาต่างๆก่อนจะผ่าตัดบอกเลยว่ามันมีเยอะมาก ทำแล้วจะเป็นยังไงมั่งผลลัพธ์มันจะเท่าไหร่ มันจะตึงได้กี่เปอร์เซ็นต์ มันจะเก็บตรงไหน มันจะมีแผลเป็นไหม มันจะสวยไหมอะไรเงี้ย ด้วยเราอายุเยอะใช่ไหม พอสรุปแล้วก็มาคุยกับทีมแพทย์ที่นี่ แล้วปรากฏว่าปัญหาต่างๆที่เราสงสัย ที่เรามีข้อมูลอยู่ในใจเราว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราก็ได้รับความคลี่คลาย ก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องทำที่นี่เท่านั้น อ่ะอ่ะอ่ะ
เราจะมาดูแผลพี่อ้วนว่ามันพรีเมียมแค่ไหนในในคอนเซปต์ของโรงพยาบาลศัลยกรรมเฉพาะทางที่ W อะค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์เราก็คือเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะเดี๋ยวมาดูกันว่าแผลเป็นยังไงนะคะ
เออ สวย สวย คือบอกเลยว่าสวย แล้วก็เชื่อไหมว่าไม่ผิดหวังเลยแม้แต่นิดเดียว พอทำไปเสร็จแล้วเราก็คาดหวังนะว่าได้ผลสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ happy ใช่ไหมแต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนอนหลับไปประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่า ห้า ชั่วโมง เรารู้สึกได้เลยว่าไอ้ผลลัพธ์ที่เราตั้งใจไว้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันเป็นร้อยมันเกินร้อย พูดตรงๆนะว่าไม่เห็นแผลแล้วก็ไม่เขียวไม่บวม แล้วก็ไม่ปวด วันนี้ก็ผ่านไป สองอาทิตย์ครบสองอาทิตย์พอดีก็มาตัดไหมหลังหู พอตัดไหมหลังหูเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่ามันคือชีวิตมันเปลี่ยนจริงๆนะคะ คือเรามีความรู้สึกว่าเราดูนะกระจกหรือทำอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราสวยขึ้นนะเนาะ สำหรับตัวพี่อ้วนก็คิดว่ามันย้อนไปแบบ น่าจะมี ยี่สิบ ปีเลยนะ อะไรก็แล้วแต่มันจะต้องครั้งเดียวในชีวิต แล้วก็อยู่ในความพอดีพอดี คุณหมอจะถามเลยนะว่าพี่อ้วนอยากจะดึงคอให้เหมือนเด็กอายุสิบเจ็ดไหมหรืออะไรต่ออะไรไหมเราบอกเลยว่าสวยในความเป็นแม่อ้วนพี่อ้วนแล้วก็สวยในแบบฉบับที่ดีสุดๆตามเวอร์ชั่นของเราอะไรเงี้ยแล้วมันก็ได้มาอย่างนี้จริงๆนะคะลองดูว่าด้านโครงด้านข้างอะไรต่างๆที่มันมีปัญหาเป็นคอไก่ที่มันย่นหย่อนยานอะไรพวกนี้มันหายหมดจริงๆตรงเนี้ย พอมันหายไปหมดเสร็จปุ๊บเนี่ย อะไรที่มันมาแล้วมันก็มันก็คือความสุข แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำหัตถการที่จะต้องใช้ฝีมือแล้วก็มันจะต้อง สวยเท่านั้นพี่อ้วนก็แนะนำโรงพยาบาล ดับเบิลยู เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางการทำศัลยกรรมเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามโดยตรงแนะนำที่นี่เลยค่ะ